ถามว่าถามว่าถามถามถามว่า ทำไมพระไทยจึงโกนคิ้ว เออหลายคนสงสัยแสดงว่าเรานี่ชอบยุ่งเรื่องของพระเหลือเกินนะคนถามนี่นะเพราะพระต่างประเทศเช่นพระจีนเนี่ยหลวงจีนไม่โกนคิ้วนะพระพม่าคิ้วเข้มมากพระฝรั่งอันนี้ไม่ค่อยสังเกตเท่าไหร่ถ้าเกิดฝรั่งบวชไทยก็ต้องโกนคิ้วตามไทยพระไทยไม่โกนคิ้วเดิมทีพุทธเจ้าให้ปรงผมโกนผมตัดผมให้สั้นป้องกันการพระหลงในความหล่อตัวเองคือจะเป็นภาระไงพุทธเจ้าต้องการตัดปริโภคออกไปไม่ติดยึดในความหล่อความสวยพูดง่ายๆคือเมื่อไปแล้วตัดสิ่งนี้ออกไปโกนผมโกนหนวดแต่คิ้วไม่มีในบัญญัติพระไทยก็เลยเอ๊ะคิ้วมันแต่งได้นะแต่งได้บางคนเหมือนบางคนที่ขออภัยนะบางคนที่กระหม่อมบางหน่อยหัวล้านเนี่ยเขาก็ไม่อยากหัวล้านไงโกนผมดีกว่าหัวโล้นดีกว่าหัวล้านอันนี้คนหัวล้านที่เป็นเพื่อนกันเขาบอกนะก็โกนผมแต่หนวดยังอยู่คิ้วยังอยู่เขาก็หล่อได้นะงั้นพระไทยก็เลยมองตรงนี้ว่าเลยโกนดีกว่าเป็นการตัดปริโภคตัดความกังวลตัดความหลงในร่างกายตัวเอง และถ้าเกิดมายุคกรุงศรียุคกรุงรัตนโกสินทร์เขามีเรื่องการเมืองมายุ่งด้วยเพราะสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยสายลับสปายของพม่าเนี่ยจะปลอมตัวมามาล้วงความลับในสมัยนั้นน่ะปลอมเป็นพระง่ายสุดเพราะพระเขานับถือไง ก็ปลอมเป็นพระแต่ว่าพม่าเนี่ยปลอมไม่เนียนไง มีคิ้วมีคิ้วก็เลยสังเกตได้พอถึงกรุงรัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่สี่ประมาณนั้นหรือเปล่านะขออภัย มีพระดื้อๆซนๆบ้างไปเหล่นางสนมรัชกาลที่สี่ก็เลยให้พระโกนคิ้วอ่ะถ้าเกิดมีคิ้วมันพูดง่ายคือยังหลงในความหล่อแต่ดั้งเดิมไม่ได้โกน ดั้งเดิมผมหนวดเข่าและคิ้วนะสามอย่างเท่านั้นหากอย่างอื่นจะโกนได้ก็ต่อเมื่อเป็นโรคภัยไข้เจ็บเช่นขนรักแร้ขนในที่ลับอันนี้ห้ามโกนนะยกเว้นเป็นโรคโกนเพื่อทายาได้ครับผม ถามว่าทำไมพระไทยจึงโกนคิ้วสันนิษฐานมาสองอย่างว่ารัตนโกสินทร์ก็คือป้องกันไม่ให้ไปเลนางสนมสมัยกรุงศรีอยุธยาป้องกันเพื่อสปายสายลับของพม่าจะลักลอบเข้ามาล้วงความลับ ทิ้งคำถามมาได้ที่นี่เลย ทุกคำถามมีคำตอบแค่ถามว่า ถามมา